ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง FC นกเขาใหญ่สายต่อดินครับผม ผม มื้อนี้ก็สิมารีวิว นกนำเขาก็แล้วผม มื้อนี้ก็นำเขาจากบ้าน MIY แล้วผมเดี๋ยว ขึ้นหน้าเพจ ไอ้ บ้านที่ว่านำเขาให้เบิ่งอยู่นี่นะครับ <coughs> เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้เบิ่ง มื้อนี้ นี่ครับมาฮอดก็ได้ยินเสียงนะครับในกล่อง มีขันโยนมาละ นี่ รอบนี้เป็นนก ในกรงนะครับผมท่านได้มัดขาดอกเอามาผูกขาขึ้นชานเอาครับ นำเขามา3ตัวครับรอบนี้ รอบที่แล้วมา3ตัวก็แบ่ง ทีมงานแบ่งนั้นไปเหลืออยู่ตัวเดียวครับตอนนี้แบ่งไปแล้ว2ตัวแล้ว ก็เลยนำเขามาไว้อีกเพื่อ น้อง FC ผู้ใดสนใจแล้วครับผมเอาไปฝึกเอาไปนั่น นำมาแบ่งปันแล้วครับผม ราคาเบาๆของดีราคาถือครับ เดี๋ยวผมเปิดกล้องเลยพาพี่พาน้องเบิ้งตัวนกแล้วครับผม เดี๋ยวพาเปิดกล้องแต่ว่าก็ได้ยินเสียงในกล้องแล้วครับเนี่ย ขันมาแต่ในกล้องเลย นี่ครับอันนี้ก็เป็นผู้ จัดส่งมาให้เฮา ก็ขอบคุณบังโซ เป็นผู้นำเขานะครับ บังโซเป็นผู้นำเขาจัดส่งมาให้ เดี๋ยวเบิ้งตัวนกครับผม เอาเบิ้งตัวนกครับ หาตักกันมา ก็เฮ็ดมา3กล้องครับ อาจจะเป็น3กล้อง กล้องล่างอีก2ตัว กล้องบนอีกตัวหนึ่งเลย คิดว่า เพื่อประหยัด ค่าส่งนะครับ เป็นข้างหา อันนี้เป็นนกก็เลยมัดขาเลยครับนก อยู่ในกรงอยู่ตัวกับ ขันคู่ดีแล้วครับ แต่เพิ่นถ้าได้มัดขาผมก็ ขอซื้อเพิ่นมา เดี๋ยวเอาตัวบนออกมาก่อนครับ อันนี้ผมไม่เห็นประตูหรอกแต่ผม งัดอันนี้เลย งัดกล้องเลย นี่เป็นตัวแรกครับผม แล้วมีใส่เสือกขึ้นชั้นเลยครับ นี่ต้องใส่เชือกขึ้นชั้นเลย เมื่ออาการนกเลยว่า สินิ่งส่ำใด นกตัวใหญ่ดีครับ ตัวใหญ่ กำเต็มมือเลยล่ะ ขึ้นชานเลยครับ เอาไว้พึ่งปล่อยเสือกเงานะครับนกไม่ เดี๋ยว ปล่อยเสือกเงาเดี๋ยวสิ โอ้ตกชานตกยังครับ อันนี้นกแค่ได้มัดขามาครับ
หมดไปน้ำมะพร้าว ให้ หมดไปน้ำมะพร้าว
โอ้ยอย่างนี้นี่คนอันนี้เยอะไป
ฮะ
โอ้เท่เมื่อดอกก็ไปรถไหม เดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่สองครับมัน ของดูทางไหนเนาะเนาะ นี่เป็นตัวที่สอง นกเดินทาง3 มื้อ 2 คืนครับนี่ ส่งมาตั้งแต่วันอาทิตย์ นกถึงมาถึงวัน อังคาร นี่หาง สวยงามครับ ตัวใหญ่ดีครับ ตัวที่สอง ผมก็ได้เตรียมเชือกเตรียมยังไว้เรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่า คนโทรมาบอกว่านกสีฮอดมื้อนี้นะครับ ผมก็เตรียมชานเตรียมหยังรอเลย นกมาหอดเขาก็จับ ขึ้นชานเส้นนี้เห็น นั่นเลยเรียบร้อย นี่ ตัวที่สอง เดี๋ยวถ้าเบิ่งตัวที่สามครับบัดนี้ นกมีตัวใหญ่เนี่ยนกนี่ค่อนข้างที่ตัวใหญ่เลยล่ะ โอ้ได้ยินเสียงคันจากในกล้องแล้วล่ะเมื่อกี้เนี่ย จิตใจดีครับ นกมาเลยว่าต้องห่วงเรื่องจิตใจ จิตใจนี่100%ครับ ครบทั้ง3ตัวแล้วครับ นก เดินทางมาครบทั้ง3ตัวแล้ว อันนี้เป็นนก ท่านได้มัดขาไหมครับมาจากมาเล ว่าผม เห็นอยู่ในกรงเรา ก็ซื้อในกรงเลยเรามามัดขาเอง เอามาลามขาขึ้นชานเองเลย นกก็สิมีอาการตอดเสือกตอดหยังไม่ธรรมดา ผมเบิ่งแล้วว่าน่าจะเกิน2 มือ 3 มือขันคู่ดีครับแท้ครับนกมูนี่ พอเมื่อกี้เห็นขันมาตั้งในกองแล้วครับ ถือมาจาก ไอ้ที่ว่าเขามาส่งเราก็ถือมาทางนี่เห็นขัน เหียกคู่ในกองมาแล้ว นก 2-3 ตัวเนี่ย ก็รอถ้าเบิ่งติดตามเบิ่งอีก ให้ได้อาบน้ำตากแดดจัก3 มือ 4 มือครับบ่เกินนี้ นก สายเลือดดีแน่นอนครับผม จากบ้าน MIIY ครับผม สายเลือดดี นำมาแบ่งปัน ที่แบ่งปันน้องนะครับคันผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับสำหรับนกนำเข้าสายเลือดดีๆ เอาแบ่งปันราคาถูกๆได้เล่นของดีแน่นอนครับ จิตใจดีครับนกมาเล่บ่ต้องห่วงเรื่องจิตใจ จิตใจนี่100%ครับ เดินทาง3 มื้อ 2 คืนอยู่ในกล่องมาฮอดยังขันคู่เสยครับ นี่ ขันคู่มาแต่ในกล่องเลย ฝากพี่น้อง FC ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวสิมาอัปเดตอาการให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม สวัสดีครับผม